ผมว่าข้างในจะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อาจจะมี
เขาอาจจะใส่อะไรเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้ปูนปั้นขึ้นมานะ
ไม่แน่นะไม่
เป็นไปได้นะทีนะ
อันนี้ก็สร้างพระพุทธรูปเลยนี่
ไม่ใช่เด็กหรอกผีเพื่อนเป็นผี
พี่เหรอ
มาเล่นกับกูหน่อย มาเล่นกับกูหน่อย
สวัสดีนะครับพี่ๆครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผมวันนี้พิเศษมากๆครับพี่ๆผมพาพี่ๆมากันยังต่างถิ่น นะวันนี้จะพาพี่ๆกลับไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งนะเป็นต้นไม้ที่สวยมากแล้วก็ ต้นมันใบมันเยอะมันใหญ่
ต้นมันใหญ่นะ
กิ่งก้านเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากแล้วบนต้นไม้ต้นนั้นผมเคยเจอมัคคลีผลด้วยนะครับผม
อ่า
นะนี่ระหว่างทางไปนะพี่นะผมบังเอิญมาเจออีกจุดหนึ่ง วันนี้มากับเพื่อนทีนะครับลืมแนะนำไป
สวัสดีครับน้องทีคนดีคนเดิมครับผม
วันนี้ผมไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีศาลเก่าด้วย
อืม
น่าจะเหมือนจะเป็นศาลเจ้าพ่ออะไรหรือเปล่าที
ศาลเก่า
นี่
มันนานแล้วนะนานมากๆเลยโอ้ไม่เก่าก็ดูนะเฟิร์นขึ้นเนี่ย
โหนี่เลยครับทุกคนครับ ศาลเก่านะเหมือนจะเป็นศาลเพียงตาศาลตายายอะไรสักอย่าง
ศาลตายาย
แต่ดูจากลักษณะแล้วขลังมากเลย อันนี้คือลูกอะไรวะที
ไม่เหมือนเขาแปะแผ่นเงินแผ่นทองดูเดี๋ยวมีร่องรอยเงินแปะ เหมือนการบูชา
ผมว่าข้างในจะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อาจจะมี
เขาอาจจะใส่อะไรเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้ปูนปั้นขึ้นมานะ
ไม่แน่นะไม่
เป็นไปได้นะทีนะ
อันนี้ก็สร้างพระพุทธรูปเลยนี่
อันนี้คือแผ่นอะไรที
เฮ้ย เฮ้ยนี่คือแผ่นยัน
เหรอ
แผ่นยันแผ่นยัน
ตะกรุดหรือเปล่า
ดูดีๆเนี่ยมันจะมีร่องเป็นลายของยันนะ
ไม่ใช่ตะกรุดแต่ว่าเป็นรอยของยัน
มันเป็นแบบแผ่นอลูมิเนียม ดูดิเป็นลายของยันนะ
โอเค ไปพี่เดี๋ยวระหว่างทางให้ถ่ายให้พี่ๆดูกันว่าตรงนี้ มันมีเหมือนจะเป็นศาลเก่าแล้วตรงนี้พังทลายไปแล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปกันยัง
ต้นมักกะลีผลปะ
ต้นมัคคลีผล โอเคพี่ลุยกันที
ไป
ตอนนี้เรายังอยู่ตีนเขายังพอได้ยินเสียงรถอยู่เลยนะตรงนี้
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ
ฝนมาแล้วน่ะ
ไหน
นู่นน่ะขาวๆนู่นน่ะบนยอดเขา
โอเคไปกันดีกว่า นี่เลยครับทุกคนครับผมกับเพื่อนทีเนี่ยเดินมาถึงสิ่งก่อสร้างร้างนะพี่นะมันจะเป็นร่องเป็นร่องเลยอ่ะ อาจจะเป็นทางผ่านเมืองลับแลเปล่าวะที
อาจจะเป็นไปได้เพื่อน
เป็นไปได้เนาะ
ก็ นะรู้จากสภาพมันเป็นร่องเป็นร่อง
ดูเลยพี่เป็นร่องเป็นร่องเลย
มันเป็นร่องดูนะ เป็นร่องเป็นร่อง
น่าจะ ล้างมาหลายสิบปีแล้วนะผมว่านะ
โอ้ยเกินดิ
มึงว่ากี่ปีวะเพื่อนลักษณะนี้
มันเกินเป็นเกิน10แล้วเนี่ย
มันเป็นค่ายเก่าหรือเปล่าวะนะเหมือนคนอยู่เป็นล็อกเป็นล็อก
ใช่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 
ระวังระวัง
ตรงนี้มันเป็นยอดเขาปะ
เดี๋ยวพามาดูต้นมัคคลีผล ต้นไม้ต้นนี้น่ากลัวมากพี่
นี่เหรอ
นี่ไง
เฮ้ย นี่นะ ดูนี่ทุกคน เห็นไหม
นี่คือต้นไม้ที่ตั้งอยู่ในกลางป่า
แล้วมึงเคยเจอลูกมักกะลีผลไหมเพื่อน นะ เคยเจอ ของลูกมันไหม
เคยเจออยู่ โอ้พี่ดู
เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ย คุ้นๆว่ะ
ทุกคนดูกิ่งก้านมัน น่ากลัวไหมล่ะที
น่ากลัวดิ อย่างนี้นี่ผูกคอตายเลือกเอาได้เลยเนี่ย
เลือกเอาได้เลยใช่ไหมจะผูกคอตายกิ่งไหน
แบบผูกแล้วดูดีเลยอะ ดูดิ
ดูเฮี้ยนเลยนะ
มันแผ่กิ่งก้านออกมาอย่างสุดสวงไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรต้นมักกะลีผลกันไหมเนี่ย
อืม
โอ้โหเจอเรื่องนี้เยอะมากๆทุกคน ดูกิ่งมันดิเพื่อน ดูดิ กิ่งนี้มันหักมาจากกิ่งนู้นนะ
เออนั่นนู่นไง
เนี่ย ตกลงมาตรงนี้เลย
ใช่ น่ากลัวนะ บรรยากาศเป็นไงทีข้างใน
โคตรได้อะดูดิมันออก ทึมๆมืดๆนะ อย่างที่เขาบอก
หึ ทีเงียบๆดิ
ได้ยินเสียงไหม
เสียงเดินมา ฟัง เดี๋ยวตอนนี้ ตีนเราสองคนอยู่ ไม่ได้ขยับ ฟังดิ เสียงเงียบไปแล้ว ตึงจัดเลย เข้ามาก็หล่อแล้วอะที่ เอาไง ผูกไปนอนที่นี่สักคืนมั้ง
ตรงนี้มันเหมือนรับเมืองลับแลมันดูจากสภาพนี่เหมือนเป็นไข้เก่า นะ ดูจากสภาพโดยรวมโดยรวมอะ ดูจากภูมิอากาศด้วย
ยุงเยอะด้วยตรงนี้
คือ
เอาไงอ่ะ
สภาพแบบว่าเหมือนคนเคยพักอาศัยอยู่บนหินมันเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวเหมือนคนเคยอยู่อะ
อืม
อาจจะเคยมีคนมาอยู่แล้วหายตัวไปอย่างปริศนาป่ะวะ
ไม่รู้ตรงนี้ไม่ใช่หมู่บ้านเราด้วย
ใช่ไงไม่ใช่หมู่บ้านเราไง ทำมันเป็น ที่เราไม่คุ้นชินด้วยนะ
นั่งพักก่อนดีไหม
พักก่อนก็ได้ แบบพิศวงมากๆเลยทุกคนดูกิ่งก้านสาขา ออกมา เหมือนก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ ถึงนกอะไรแล้ววะ
คงเห็นมันหัวคนยังไงไม่รู้อะ
นี่เหรอ
ตาฝาดแน่ๆเลย เมื่อกี้มึงเห็นอะไร
เห็นมันเป็นเหมือนก้อนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ก้อนเนื้อใช่ไหม
อืม
เหมือนลาวาอะไรเงี้ย
เออเหมือนก้อนเนื้อมันละลายแล้วไหลลงมาอย่างเงี้ย
เออทำไมมันไม่ขึ้นดีๆอ่ะเพื่อนมัน
แต่ไม่ขึ้นแบบนี้ไปเลย แบบไม่ขึ้นเลยเหมือนมัน หลอมละลายแล้วไหลแล้วก็แข็งตัวอย่างเงี้ย มันคือต้นอะไร ยุงเยอะเหรอเพื่อน
วันก่อนที่มาเจอมัคคลีผลเลย
อยู่ตรงแถวไหนอ่ะ
เกาะอยู่บนต้นไม้ ปีนไหม
มึงนำกันดิมึงนำกูว่าปิ๊น
จริงเหรอ
เปิดก่อนได้ปูดเคยเจอไหมเคยได้ยินไหม
เปิดก่อนเลยใช่ไหม
เปิดก่อนได้ปูด
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนทีคิดว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรากินข้าวกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ใช่
ขึ้นไปผูกไปนอนข้างบนดีกว่า
ผูกเปนอนเลยเหรอ
ก็ผูกไปนอนข้างบนแหละข้างล่างยุงเยอะ
เออ
ไม่ต้องก่อไฟอะไรละคืนนี้เรานอนสำรวจอย่างเดียวนอนเอาบรรยากาศสำรวจ
เออ
ไหนๆก็มาไกลละ เนาะ
แต่ปัญหาคือ มึงไม่ได้บอกว่าจะมานอนหรือว่าไม่ได้เอาไปมา
เหรอ
เออ
ไม่เป็นไร
งั้นก็มันมีง่ามมันเยอะมันนั่งได้อยู่แล้ว ขึ้นมาทำห้างตรงนี้ได้สบายเลย
มันก็ เวลานอนก็นั่งไปเดียวกูก็ได้
เออ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันพี่
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปทำที่หลับที่นอนด้านบนกันก่อน
ดีๆนะ
ตอนนี้ผมกับเพื่อนทีเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะครับทุกคน นี่นะผมก็ขึ้นมาอยู่เกือบจะถึงยอดแล้วนะครับ พี่เห็นไหม ข้างล่างนี่ก็สูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมกับเพื่อนทีจะยังไม่ผูกเปนะเดี๋ยวจะ
สูง
อยู่เงียบๆซุ่มดูก่อนเดี๋ยวรอให้มันเริ่มมืดแล้วเราจะผูกเป
อืม
เตรียมที่จะนอนกันวันนี้เราจะไม่ก่อไฟไม่ทำอะไรเลยนะจะ ซุ่มดูสิ่งเร้นลับอย่างเดียวเลย
ดูแบบเงียบๆนิ่งๆเลยนะ
ใช่นั่งดูกันนิ่งๆถ้าเจออะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูกันนะครับผมแต่เราเอาพวกของกิน อะไรมากินกันแล้วนะไม่ต้องลงไปก่อไฟทำกินข้างล่างนะครับผม เนาะ ไวบอที
ไหวเพื่อน
โห สูงมากพี่สูงจริง
ยุงเยอะด้วยนะ นกอะไรร้อง
ข้างล่างเนี่ยพี่เหมือนจะเป็นเหมืองเก่า หรือว่าแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อืม
เป็นไงที
เป็นแท่นบูชาเพื่อน
ใช่เหรอ
แท่นบูชาเหรอ
ท่านบูชาคงอาจจะเป็นของเอาเขาเอาของอะไรมาไหว้ต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่าวะ
ตรงนู้นเขาก่ออิฐไอ้ก่อก้อนหินเอาไว้อะนะ
รอบๆนี้ป่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
อืม
ก็เอาอย่างนายพรานเลยนะตอนเหมือนที่นายพรานเขามาล่าสัตว์เขาก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับผม
อืม ดูดิ
พี่ๆดูลำต้นดูกิ่งมัน
กิ่งก้านสาขาเยอะ เยอะดีนะทุกคน ยุงกัดมึงบ้างไหมเพื่อน
จะเหลือเหรอ ไหวไหมเพื่อนที
ไหวอยู่เพื่อน
รู้สึกว่าผูกเปยากมากเลยพี่ตรงนี้เพราะว่ากิ่งไม้มันแตกก้านมันไม่ได้ตรง แตกก้านสเปะสปะไปหมดเลยนะครับผมอุ้ย
เฮ้ย
มึงไปเหยียบกิ่งไม้แห้งแล้วระวังตก
บ้ากูอยู่ตรงนี้จะไปเหยียบได้ไงวะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมคิดว่าเดี๋ยวมาทำห้างกันดีกว่าบางที
ได้อยู่นะ
เนาะ
พอได้อยู่นะ
มาทำห้างตรงนี้กันดีกว่า
อืม
แต่วันนี้เราจะซุ่มดูกันเงียบๆก่อนนะ ต้นไม้ต้นนี้ผมเคยเจอมัคคลีผลด้วย แต่ตั้งแต่เข้ามาตรงนี้ก็หลายชั่วโมงแล้วยังไม่เจออะไรเลย คัน ยางต้นไม้มันคันหรือเปล่าวะที
อาจจะคันก็ได้นะมันใบทางเรา
คันคันแสบๆเหมือนใบช้างร้องเลย
ใช่ไหม อยู่มานานแล้วนะนานมากๆแล้วเนี่ย เรามาถึงตรงเนี้ยแล้วก็อยู่บนต้นไม้เนี่ยหลายชั่วโมงแล้วนะทุกคนยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีวี่แววเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีวี่แวว อะไรเลย แต่เริ่มมืดแล้วนะทุกคน อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมืดแล้ว ระวังตกดินแล้ว
ตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงก็มืดแล้วนะครับทุกคนครับ กินมาม่าก่อนไหมที่หิว
หิวอะแต่ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ไม่รู้สึกหิวอะ ว่าต้นไม้ต้นนี้นี่กี่ปีวะเป็นร้อยปีนะ
ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเกือบ100 ปีได้นะผมว่าอาจจะถึง100 ปีแหละ
มันใหญ่
ต้นแบบเนี้ยต้นมันลักษณะต้นมันตันนะพี่นะ
อืมขึ้น
ต้นมันคล้ายๆต้นมันตันอะถ้าต้นมันตันนี่กว่ามันจะ ขึ้นได้ทีละนิดทีละนิดนี่ใช้เวลานาน
เออ นานนะ แล้วมันขึ้นยากใช่ไหม ใช้เวลานาน
ต้นไม้ต้นนี้น่าจะ100 ปีน่าจะถึงผมว่า
อืม ตั้งแต่สมัยที่มีคนอยู่แถวๆนี้มั้ง
ใช่แล้วนี่มันก็ล้างไป
อืม
มันล้างเพราะอะไรวะที
วันนี้ยุง ไม่รู้ดิ อาจจะเคยเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างอะ
ตรงนี้เหมือนเป็นหมู่บ้านเก่าด้วยพี่
ใช่ใช่
เหมือนเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วมันล้างไปอาจเป็นเพราะอะไร
อืม
ต้นไม้ต้นนี้อาจให้คำตอบเราได้นะผมว่า
จริงเหรอ
กูว่าความเฮี้ยนน่าจะมาจากต้นไม้ต้นนี้แหละ กูมาที่นี่2
เนี่ย
ครั้งกู สิ่งก่อสร้างร้างกูไม่รู้สึกขนลุกเท่าต้นไม้ต้นนี้เลย
ต้นไม้ต้นนี้ กูว่าต้นไม้ต้นนี้นี่อย่างที่กูบอกอะ ถ้าเคยมีสิ่งลี้ลับเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ยที่กูเคยอย่างกูว่านะคนที่อยากจะผูกคอตายเนี่ย กูว่านี่ชอบอะเนี่ยแบบเนี้ย
ผมว่าอาจจะมีคนมาผูกคอตายเยอะตรงเนี้ย
จริงๆเหมือน แบบเหมือนผูกคอตายเรียงกันเป็นมัคคลีผลเลย เคยเจอ
ไม่เคย
ไม่ได้มีแสง
กิ่งที่ผมอยู่ตอนนี้กิ่งแห้งเลย นี่ก็แห้ง
ยุงเยอะมาก เมื่อยาวว่า
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มวังเวงแล้วนะ
เริ่มวังเวงอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
อะไร เมื่อกี้ได้ยินเสียงด้านล่างไหม
ได้ยินดิ จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินนะ เฮ้ย
เสียงดังมาจากด้านล่างที่ ขนลุกเลยตอนนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทุกคน
สูงด้วย
เสียงอะไรวะ ดังมาจากข้างล่าง เสียงมันเงียบไปแล้ว
เงียบไปดิ
เสียงเดิน ทุกคนครับตอนนี้มีเสียงเดิน <coughs> ผมว่าไม่น่าจะใช่หนูป่านะ ได้ยินเมื่อกี้เสียงเดินชัดเลย ไม่ใช่หนูป่านะ เพราะว่าผมกับเพื่อนทีเข้ามานี้ หนูป่าคงไม่กล้ามานะ มันกลัวคน
เราได้ยินเสียงมาสักพักหนึ่งนะ
เสียงอะไรเดินอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันก็ทักไม่รู้เวลามันเนี่ย
มีตัวตนหรือเปล่าครับ ถ้ามีตัวตนปรากฏตัวออกมาหน่อย
ไอ้นี่มันท้าทายไป
เสียงอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ มีตัวตนหรือเปล่า ถ้ามีปรากฏตัวออกมาหน่อยครับ
มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย
เงียบเก็บเลยวะ
หมวกคุณสอนตกลงไปข้างล่างนี่
หมวกผมตกไปข้างล่างไหม โอเค วันนี้กะจะมาพิสูจน์ให้พี่ๆดูกันนะ ไม่ทำกะไม่ทำอะไรกะจะมาพิสูจน์ความเฮี้ยนของต้นไม้ต้นนี้ ผมสังหรณ์ใจนานแล้วว่ามันจะต้องไม่ธรรมดาต้นไม้ต้นนี้
อะไรนะสังหรณ์ใจนานนะว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดา
ใช่เพราะเคยเข้ามาที่นี่2 ครั้งแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดา อาจจะต้องรอมืดๆหน่อยอะเพื่อน
รอมืดๆเลยนะเพื่อน ก็
เดี๋ยวเก็บแบตไว้ก่อนนะรอมืดๆ
ตามอย่างที่เพื่อนสอนว่านะเพื่อนสอนบอกว่าความรู้สึกไม่ธรรมดาผมมาเจอครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่ๆดูกัน
แล้วก็ หลัก
ลมมานะทุกคน โอ้โหถ้าคืนนี้ฝนกระหน่ำนี่แย่เลยนะ อยู่บนข้างบนนี้กางไฟชีตไม่ได้ด้วยนะครับ ที่ลมแรง อะไร
จักรจี้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ครับพี่ครับลงมาเล่นกับผมนะครับ
เฮ้ย
พี่ครับพี่ครับลงมาเล่นกับหนูหน่อยครับ พี่ครับพี่ครับลงมาเล่นกับหนูนะครับ
กูตาฝาดปะวะ ลมแรงวะ
ครับมาเล่นกับหนูหน่อย
อยู่ลมก็มานะทุกคน
อยู่ๆลมมาแล้วเด็กตัวนี้ก็มาหาเราเลยทุกคน
น้องเขาอัดหลงทางมาเปล่าวะ
ลงไปดูดิ
ลงไปดูอ่ะ
เออ
จะดีอ่ะ
มึงกล้าปะล่ะ
มืดขนาดนี้เราจะมีเด็กที่ไหนโผล่มาตรงเนี้ย
แล้วแม่งไม่ใส่เสื้อด้วยนะใส่แต่กางเกง มึงถามดิน้องเขาต้องการอะไร
หนูต้องการอะไร
มาเล่นกันเถอะ
ต้องการเล่นกับเพื่อน
มันต้องการเล่นเหรอ
ควานเลยดิ มาเล่น
มาเล่นกับหนูหน่อย มาเล่นกับหนูหน่อย
มันกลัวไปนู่นแล้วเหรอ
หน่อย
ต้องย้ายที่ดิวะ
พี่มาเล่นกับผมหน่อย
ไม่ย้ายที่ไม่ได้ดิกูอยู่แค่ตรงนี้เองเมื่อกี้เนี่ย
พี่มาเล่นกับผมหน่อย
แต่มันไม่ใช่เด็กจริงๆทำไง
พี่มาเล่นกับผมหน่อย
ที่อย่าลงไปเด็ดขาดนะเพื่อนนะ
ประมาณนี้
มาเล่นกับผมหน่อย
มันมีเด็กคนหนึ่งมานั่งเรียกร้องไห้แล้วเนี่ย ทำยังไงดีเพื่อนต่อ อาจจะเป็นเด็กที่หลงทางมาเปล่าวะ
ไม่ใช่เด็กหรอกผีเพื่อนเป็นผี
พี่เหรอ
มาเล่นกับกูหน่อย มาเล่นกับกูหน่อย
กลัวแล้วเว้ย ต้องขยับสั้นๆหน่อยไหม ต้นไม้ก่อน
ขนลุกเลยเมื่อกี้ ขนลุกเลย
มึงบอกว่าเป็นผี
ฮะ
เราจะลงไปยังไงเนี่ย
เอาลงไปทำไมล่ะลงไปก็เจอดิ
อาจจะดักเราอยู่เปล่า กูจะตกอยู่แล้วเนี่ยกูกลัวจนกูจะตกอยู่แล้วเนี่ย ต้องเกาะต้นไม้ไว้เนี่ย ถ้าดูให้ชัดๆมันไปไหนละ
มันรอให้เราลงจากข้างล่างเนี่ยแหละ
มันเล่นกับกูหน่อย มันสอนอยู่แบบสูงกับผมอีกนะมันก็ไม่ค่อยกลัวผมนะ
ดูทรงเมื่อกี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่นอน ดูเห็นป่ะตอนมันกรีดแล้วมันบอกมาเล่นกับกูหน่อย
อืม
ลงไปตอนนี้ไม่ปลอดภัยเพื่อน
ใช่ ตอนนี้กูแค่กูอยู่ท่านี้กูก็ไม่ปลอดภัยแล้ว เขาจะตัด
เดี๋ยวปลุกไปนอนกันแล้วดีกว่าพี่คืนนี้อาจจะหลอนมากกว่านี้นะผมว่า
อืม
หาที่ผูกเปกันดีกว่า น่ากลัว
ถ้าเรานอนอยู่มันปีนต้นไม้ขึ้นมาหักคอแล้วนี่ทำไงวะเพื่อน ฮะ
มึงไม่มีสติเลยเหรอ
กูกลัวไงเอาจริงๆนะยิ่งแบบนี้ยิ่งน่ากลัวนะกูบอกให้ แบบว่าเรานอนอยู่อะเอามันขึ้นมาไต่ขึ้นมาแบบเงียบๆอะ ตอนนี้เริ่มมืดนะทุกคนดูสภาพแวดล้อมรอบๆต้นไม้ดิ มืดเต็มที่นะ
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า
โอเคแล้วก็วังเวงมากๆเลย
เดี๋ยวจะหาที่พกไปนอนกันเงียบๆคืนนี้น่าจะมีอะไรเด็ดๆแน่นอนพี่ ทุกคนครับสถานที่ตรงนี้ผมว่ายิ่งดึกนี้ยิ่งหลอนนะ แค่นี้ก็ยังเฮี้ยนแล้วนะครับผม เมื่อกี้มีเด็ก ใส่ กางเกงสีเขียวนะ ใส่กางเกงเหมือนต้นไม้ต้นนี้เลย
สีเขียว
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรหรือเปล่านะ
อืม
เสือสมิงคงไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นผีป่า ดังมาจากหลังต้นมะกอกปะวะ
ตกใจ
เมื่อกี้ดังมาจากหลังต้นมะกอก
มันยังไม่ไปเหรอวะ
เสียงเงียบไปแล้ว
เสียงมันเงียบไปแล้ว
พี่เดี๋ยวต่อจากนี้ผมกับเพื่อนที่จะผูกเป จะซุ่มนอนดูนะ เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ยิ่งดึกยิ่งหลอนแน่นอนพี่ โอเคเดี๋ยวขอผูกเปก่อน ทำที่หลับที่นอนให้ดีก่อน ไอ้ที เพื่อน ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
ได้ยินสิ
เสียงกรี๊ดดังมาจากหลังต้นมะกอก
ประกอบต้นนู่นนะ ตอนนี้มืดแล้วนะ
พกไปนะพกไปทำที่นอนให้ดีก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายไปพี่ดูกันอีกที